สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok Origin ทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mazzy Channel นะครับยังอยู่กับตัวละครของผมเช่นเคยนะครับ High Wizard นะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 81 แล้ว วันนี้จะมาอัปเดตในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับเซต 80 นะครับที่ผมใช้แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเซตที่ค่อนข้างจะ balance และก็โอเคที่สุดแล้วไปได้ทุกคอนเทนต์นะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับคทา Kronos ไปนะครับว่าผมได้ลองเปลี่ยนไปใช้แล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็กลับมาซบอกของคทากะโหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมในส่วนของทั้ง ตัวโล่ด้วยนะครับที่เป็นตัวหนังสือนะครับ โอเค มาเริ่มกันในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ เริ่มจากส่วนหัวนะครับ ก็ยังเป็นชิ้นเดิมเลย ยังสุ่มหัวกาชาที่เป็นส่วนของสีทองที่มี 2 รูไม่ได้เลยนะครับ ก็ยังใช้หัวสกุระอันเดิมไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันได้ skill cooldown ด้วยนะครับที่ 1%นะครับผม แล้วก็ attribute บวก1นะครับ แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือผม awake ในส่วนของตัวไม้แดงไป 3 ดาวแล้วนะครับ ก็จะได้ int บวก6แล้วก็ variable casting time ลบ5%นะครับ ก็คือลดไล่ลบ5นั่นเอง ตอนนี้ไม้แดงก็ซื้อง่ายขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็น่าจะมีครบแล้วก็ดึงในตลาดง่ายขึ้นก็ลองไปดึงกันดูนะครับ ส่วนของหน้าก็จะเป็นตัวพลาสเตอร์นะครับที่ของตู้กาชาตู้ที่แล้วนะซึ่งถามว่ามันดีที่สุดไหมมันก็ยังไม่ได้ดีที่สุดหรอกครับ จริงๆ มันเหมาะกับ Priest มากกว่า เพราะมันได้ heal แรงด้วย แต่ว่าผมเอามาใช้เพราะว่ามันสามารถใส่การ์ดได้ 2 ใบ แล้วมันก็เป็นอันเดียวที่ผมมีในส่วนของแฟชั่นส่วนหน้าที่เป็นสีทองที่มันสามารถมี 2 รูได้ครับ ก็เอามาใส่ก่อนก็โอเคครับ ไม่ได้แย่เพราะว่าได้ all stat บวก 2 แล้วก็มี Max HP 5%แล้วก็ HP Recovery ด้วย แล้วก็เราได้รับ heal แรงขึ้นด้วยอีก 5%นะครับ การ์ดที่ใส่ 2 ใบก็จะเป็นกอบบินครับทั้งคู่เลย แต่ว่ามีใบหนึ่งที่เอาไว้เป็น 1 ดาวแล้ว ส่วนอีก 1 ใบก็ยังคงเป็นกอบบินเปล่าๆอยู่นะครับทำ damage ต่อขนาดกลาง 3.5%แล้วก็ 3%ต่อไปเป็นในส่วนของปากนะครับ ผมใส่เป็นตัวไอติมตัวนี้ครับ ไอติมสีฟ้านี้เลย เพื่อนๆน่าจะมีกันทุกคนนะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันแจกจากกิจกรรมอะไรสักอย่าง หรือว่าตัว achievement อะไรสักอย่างนี่แหละ มันค่อนข้างโอเคครับ มันได้ int บวก3 dex บวก3แล้วก็ได้รับ heal แรงขึ้น 5%แล้วก็กันสถานะแช่แข็ง 10%ด้วย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีในส่วนของกาชาที่เป็นสีทองที่เป็น2รูก็ ใส่กาชาไปก็ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ มาถึงในส่วนของเสื้อครับ ก็จะเป็นเซต 80 นะครับ ที่ทำมาก็คือเป็นส่วนของเซต sprint นะครับ จะเป็นตัว sprint mail อันนี้นะครับ ก็จะให้ตัวค่า variable casting time นะครับลบ 10%ด้วย แล้วก็ M attack บวก3นะครับ ขณะที่ defilement บวก6จะได้ M attack 1%แล้วก็ถ้าบวก 10 ได้เนี่ยก็จะบวกอีก 2%นะครับ การ์ดที่ใส่ก็ยังคงเป็นลูกหมาเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เอาไว้แค่ขั้น 2 ก็พอ เพราะว่าขั้นที่ 3 มันไม่ได้ให้ค่า int แต่ว่าจะให้เป็นค่าreduction แทนนะครับ เป็นเหมือนค่าป้องกันแทนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาประหยัดเอาแค่ค่า int ก็ขั้น 2 ก็พอนะครับ อาวุธก็นี่เลยครับ อาวุธสุดเก่งสุดโหด แล้วก็เจ้าประจำของ Wizard ก็คือหลายๆคนบ่นมามากว่าเบื่อหน้าคาถากะโหลกเหลือเกิน แต่ว่าพอลองไป test คาถานู่นนี่นั่นมาก็ยังไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราแล้วก็เข้าทางเราอย่างคาถากะโหลกเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นมือเดียวเราถือโล่ได้ด้วย อย่างที่ผมเคยแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็พอเป็น Wizard เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทิ้งไม่ได้ก็เนี่ยเรื่องของ skill cooldown เลยยังไงก็ต้องเป็นคาถากะโหลกนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้คาถากะโหลกนะครับบวก 10 นะครับ แล้วก็ modify ขั้นเต็มแล้วแต่ว่ายังเลือกตัว skill ตรงนี้ไม่ตรงนะครับ จริงๆผมอยากได้เป็นตัวหลอดหรือไม่ก็ Lightning Bolt มากกว่า เพราะว่าเวลาลง PVP ผมจะใช้ skill เหล่านั้นเป็นหลักนะครับ การ์ดที่ใส่ก็ตามสถานการณ์เช่นเดิมนะครับ ผมก็การ์ดธาตุการ์ดเผ่ายังไงก็ตีแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่นี้ผมใส่เป็นการ์ด โบอาเพื่อเอา M Attack แล้วก็ตัว Hunter Fly เพื่อมาดูดเลือด เพราะว่าไอตัวเจ้าเดเวลูชิเนี่ยมันค่อนข้างตีแรง บางทีเดี๋ยวอาจจะตายได้ก็เลยเอามาเวลาเรา skill ลงมันก็จะมีโอกาสดูดเลือดก็ประหยัดยาไปได้นะครับ ในส่วนของโล่นะครับ หรืออุปกรณ์มือซ้ายนะครับ จะเรียกโล่ก็ไม่เชิงนะครับ มันเป็นออกเป็นแนวหนังสือนะครับ หนังสือตัวนี้ก็จะเป็นหนังสือของเลเวล80 นะครับ ก็จะให้ค่า int บวก8นะครับ อันนี้ที่บวก1นี่คือเป็นผลจาก modify เนาะ ถ้าเป็นต้นๆมันก็คือจะเป็น int บวก8แล้วก็ถ้าบวก4ได้ก็จะ M attack บวก15 นะครับ การ์ดที่ใส่ก็ตามสถานการณ์เลย อันนี้ก็ผมเอา max เลือดเฉยๆ แต่ถ้าผมไปลงไป PVP ผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นการ์ดไอตัวกบแดง ผมมีกบแดงปลอมอยู่1ใบก็ พอใช้ได้ครับ เอาอันนี้มา ผมก็จะเอาอันนี้มาใช้เวลาลงไปลง PVP ก็อย่างน้อยก็กันได้ 6%ครับ แต่ถ้าใครมีกบแดงจริงก็ใส่กบแดงจริงก็จะดีกว่านะครับ บวก Max HP ด้วยนะครับ Max HP เปอร์เซ็นต์ด้วย PDef ด้วย แล้วก็ได้ค่า INT ด้วย ถือว่าเป็นโล่อันเดียวของในตอนเลเวล80 นะครับ ที่มีบวกค่า INT คือทำให้เราเสริมสร้าง damage ได้จากโล่นะครับ เป็นอันเดียวเลย ที่เหลือก็จะเป็นโล่ในส่วนของป้องกันหมดเลย เหมือนโล่ที่ผ่านๆมาของเลเวล70 เลเวล50 นะครับ หลายๆคนก็จะเลยนิยมจะใช้อันนี้เพราะว่ามันได้ INT บวก8นะครับ แล้วก็ MATK ด้วยนะครับ ตอนบวก4ผ้าคลุมนะครับ ตอนนี้ผ้าคลุมผมใช้ไรเดอร์นะครับ ตัวผ้าคลุมไรเดอร์บวก10นะครับ ก็จะเป็นเซตเดียวกับเซต Sprint เลย เดี๋ยวให้ดูว่าเซต Sprint เนี่ย เมื่อกี้ที่ผมใส่เป็นชุดเซต Sprint นะครับ แล้วก็จะมีตัวไรเดอร์ตัวนี้ แล้วก็มี Sprint Shoe ตรงนี้ ก็เมื่อใส่ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ มีรองเท้าอันนี้ด้วยนะครับ ใส่ 3 ชิ้นก็จะให้ค่า stat ที่ดีเลยนะครับ ถ้าใส่ครบ 3 ชิ้นก็ Max HP บวก 7% SP 7% แล้วก็ Common Cooldown ลบ 15% แล้วก็ M Damage บวก 10%เลยคือถือว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ Wizard นะครับ เพราะว่านอกจากไอตัวของอุปกรณ์เองเนี่ยมันจะมี stat ส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ค่อนข้างตรงกับเราก็คือลดไล่ด้วยมี MATK ด้วย อันนี้ก็มีทั้ง DEX มีทั้ง INT นะครับ ส่วนรองเท้าก็จะมี INT ด้วย แล้วก็เมื่อ refine ก็ได้ INT เพิ่มอีกเนี่ยแล้วยังให้เป็นเซตที่เอฟเฟกของเซตเนี่ยที่ค่อนข้างตรงแล้วก็ค่อนข้างดีมากๆเลย ก็หลายๆคนก็จะนิยมใส่เซตเนี้ยเป็นหลักจะไม่ค่อยเห็นมีใครใส่เซตอื่นเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นเซต Sprint เนี่ยแหละครับ การ์ดที่ใส่ก็คงเป็นอันเดิมครับฟิโดล่านะครับ ก็มี INT บวก5แล้วก็ Variable Cast Time อยู่ที่ลบ3%นะครับ รองเท้าก็ Sprint Shoe ครับ เพื่อเข้าเซตกันก็จะมีค่า INT ด้วยมี Max HP เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆการ refine 6 10 15 เนี่ยก็จะได้ INT บวก2นะครับ การ์ดที่ใช้ก็แนะนำจริงๆเป็นโซฮีก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับโซฮีแต่ว่าก็ไว้ทีหลังก็ได้ ถ้ามีงบมีอะไรก็ลองไปทำการ์ดพวกที่บวกการโจมตีบวกในส่วนของ INT ค่า M Attack อะไรพวกนั้นก่อนก็ได้ครับโซฮีไว้ทีหลังก็ได้ ผมว่าใช้อันอื่นที่เรามีไปก่อนก็ได้นะครับEffect Set ก็อันนี้เลยเข้าเซตกันกับเซต Sprint นะครับ มาในส่วนของประดับนะครับ ประดับก็ยังคงเป็นเจ้าเดิมนะครับ ประดับลด skill cooldown นะครับ หรือว่าแหวนมิดเทรสนั่นเองนะครับ ก็คือเราใส่ยาวๆเลยยัน 85 เราก็จะเปลี่ยนอีกทีนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมีติดคอร์สแดงมานะครับ <laughs> เพราะว่าพยายามตีบวกจะเอาบวก 10 5 ชิ้นนะโอ้โหยากมากเลยติดคอร์สแดงไป 3 รอบแล้วนะครับไอในส่วนของไอตัวแหวนพวกเนี้ยการ์ดก็เป็นเจ้าเดิมครับ เป็นตัวโยกเยกครับกับ ตัว Mimic โยกเยกก็ให้ M Attack ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ Mimic ก็จะมี M Attack ด้วย แล้วก็มีลดไล่ด้วยนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งจริงๆ อันนี้ผมก็รอตัวนี่ครับการ์ดของตัวผ้าคลุมดำหรือว่าตัวเวทนี้อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันก็เลยใช้เป็นตัวเก่าไปก่อน ก็คือเป็นวอร์มเทลบวก DEX แล้วก็ MATK นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งผมก็สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็อาจไปใช้หนูบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าตัวไหนที่เราไปตีที่มันค่อนข้างที่จะตีเราแรงมาก เราก็ติดตัววิทาต้านะครับ เพื่อใช้ skill heal level 1ไว้ 1 อัน ก็สลับไปได้ตามสถานการณ์นะครับ ในส่วนของหลังนะครับ ในส่วนของหลังผมใช้เป็นกระเป๋าแมวนะครับ ก็คือเป็นกระเป๋ากาชานั่นแหละที่สุ่มแล้วก็การันตีมาได้นะครับ ที่ผมลงทุนสุ่มกระเป๋าอันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังไม่มีในส่วนของหลังที่เป็นส่วนที่ดีๆเลย ยังไม่มีส่วนที่มันแบบบวก M damage หรือว่าบวก attribute อะไรพวกนี้เลย ก็จะมีในส่วนของหลังที่เป็นหลังฟรีหลังอะไรที่แจกมาก็เลยลงทุนยอมที่จะสุ่มไอ้ตัวนี้มาหน่อยก็ออกการันตีเช่นเดิมนะครับ ข้อดีของมันก็คือได้ P damage M damage อย่างละ 2%ด้วย แล้วก็มี stat all stat บวก 1 ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อ refine บวก 10 เนี่ย จะได้ max HP เพิ่ม 3%แล้วก็ SP บวก 3%ด้วยนะครับ การ์ดที่ใช้ก็เป็นแมงทอง Puppet Golden T-Bug นะครับ ก็คือลด M damage 3%ถ้าเพื่อนๆมี Deviling Puppet ก็ใช้ Deviling Puppet ก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่ม PVE ทำให้ damage ใน PVE เราแรงขึ้นไปอีก แต่ว่าตัว M damage นี่ก็ใช้ได้ครับ ได้อะไรฟรีมาก็ใช้ไปก่อนก็ได้ เพราะวันนี้ผมก็เปิดได้มาก็ใส่ไปนะครับ โอเค ของสงสัยประมาณนี้ โอเค มาในส่วนของเฟืองนะครับ เฟืองที่ผมใช้ก็จะมีหลักๆเลยก็จะมีตัวนี้ครับ Psychokinesis Boost Level 7 นะครับ เพิ่ม damage ธาตุ Ghost แรงขึ้น 22%นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวเอาไว้ฟาร์มนะครับ Soul Drain Module ก็คือตัวนี้ก็จะคือเพิ่ม MATK นะครับ 20 แต้ม มีผลต่อเนื่อง 300 วิ เพิ่มได้มากสุด 5 ตัว5คูณ20 ก็เป็น 100 แต้มนะครับหรือใครมีในส่วนของตัวนี้ที่มันเป็นแบบ Core Overload อะไรเงี้ยก็ใส่เป็น Core Overload ก็ได้นะครับ โอเค มาในส่วนของ Orb แมวนะครับ หรือว่า Enchant นะครับ ของผมตอนนี้ ก็ Enchant นะครับปลดล็อกในส่วนของขั้น 1 ไปแล้วนะครับ ก็คือมี Enchant ถึงระดับ 10 นะครับ 6 ชิ้นนะครับ ก็จะได้ออก Attribute บวก1 PVE 20 แล้วก็ P Damage Reduction 20 ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่หัวนะครับ หัวก็อันนี้ผมโชคดีมาก ผมกดครั้งเดียวผมได้นี่เลย ตัว Beacon ตัวนี้นะครับ หัวก็จะเน้นไปทางอันนี้ครับ 2 อันก็คือที่เราใช้ได้ก็คือตัว Beacon ตัวนี้นะครับ หรือว่า Wisdom ตัวนี้ก็ได้นะครับ Beacon ก็จะเน้นไปทาง PVP นะครับ เป็นหลักได้ PVP Damage Bonus นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ถ้าเราจะเอาเป็นตัว MATK เนี่ยก็เป็น Wisdom ก็ได้ แต่ผมได้เป็น Beacon มาก็เอาเป็น Beacon ไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วนหน้าตัวนี้จะได้เป็น Sharp Battle มานะครับ เลเวล 2 ก็คือได้ PVE Damage Bonus 60 นะครับ แล้วก็ PVE Damage Reduction 60 ซึ่งก็ค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของหน้านะครับ ที่เหลือก็จะเป็นป้องกันหมดเลย มีอันเดียวที่เป็นแบบบวกของโจมตีนะครับ แต่ค่าข้างล่างเนี่ยยังไม่ค่อยตรงนะ เดี๋ยวค่อยไปรีเพิ่มนะ ตัวปากก็เหมือนกันครับ เป็น Sharp Battle Level 2 นะครับ ค่าข้างล่างก็ไม่ตรงเหมือนกัน ปากก็เหมือนกันครับ ที่ดีที่สุดก็คือ Sharp Battle ครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของป้องกัน ในส่วนของเสื้อก็เป็น Sharp Battle นะครับ แต่นี่เป็น Level 3 นะครับ ก็จะได้ PVE Damage Bonus เพิ่มขึ้นมาเป็น 80 นะครับ PVE Damage Reduction เป็น 80 นะครับ อาวุธยังเป็นอันเดิม อันนี้ไม่ได้แตะต้องเลยเพราะว่าออฟค่อนข้างสวยแล้วนะครับ ก็เป็น Magic Damage ตัวนี้ให้ M Damage 8% M Attack 20 นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น Int แล้วก็ Dex อย่างละ 4 ด้วย อันนี้ก็เก็บไว้ยาวๆเลย เดี๋ยวรอไปทำอีกทีไปบู๊อีกที ตอนที่จะทำเป็นขั้น 2 ครับ มันต้องได้เลเวล 26 ชิ้นนะครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปบู๊อีกที เดี๋ยวเก็บเหรียญไว้เยอะๆก่อน แต่อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วครับ ดีมากๆเลยสำหรับสาย Wizard นะครับ ส่วนโล่อันนี้ยังไม่ได้ทำเพิ่มเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรที่ผมต้องการสักเท่าไหร่ ก็คือได้ Stone Skin มาเป็นขั้น 2 อันนี้ก็โอเคแล้ว เพราะค่อนข้างดีที่สุดแล้ว ก็เลยเก็บไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ ผ้าคลุมอันนี้ได้เป็น Shining มานะครับ Shining ก็ค่อนข้างที่จะโอเคที่สุดแล้ว เพราะว่าในส่วนของผ้าคลุมโล่รองเท้าเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับ เราได้อะไรที่มันเป็นเลเวล2มาก็ใช้อันนั้นไปเถอะโอเคแล้วครับ อันนี้โชคดีได้ข้างล่างเป็น INT 3ด้วยแล้วก็ Max SP ด้วยนะครับ รองเท้าก็เช่นกันครับ เป็น Stone Skin เช่นกัน นี่ ก็ค่อนข้างโอเคที่สุดแล้วนะครับ แต่ออฟข้างล่างยังไม่ค่อยตรงก็ได้เลเวล2มาก็ใช้ได้ครับ ส่วนของแหวนนะครับ ของแหวนตรงนี้ผมได้มาเป็น Magic Damage นะครับ แต่ได้มาเป็นแค่เลเวล1นะครับ ก็ไม่แย่มากครับ ใช้ไปก่อนได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ตอนนี้มันได้ถึงเลเวล3แล้วก็คือให้ไปเป็นเลเวล3ก็จะคูณไปเยอะมากเลย อันนี้ได้ข้างล่างเป็น M Attack 2%ด้วยนะครับ นี่ก็พยายามทำเพิ่มอยู่นะครับ อันนี้ อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ยังคงเป็นตัว Magic เฉยๆอยู่ก็คือเป็น Variable Casting Time -8% Fix Cast Time -4% ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ยังใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าหลังๆมาพอ stat เราเริ่มค่อนข้างเยอะตัวละครเลเวลสูงขึ้นเนี่ย ค่าลดไล่เราก็จะค่อนข้างโอเคแล้ว เราไม่ต้องการค่าลดไล่มากแล้ว ถ้าจะให้ดีก็คือเน้นไปทางไอตัว Magic Damage อะผมว่าดีกว่าเพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังๆเรามีตัว base ที่มันเยอะขึ้น มันจะคูณเยอะขึ้น แล้วมันจะทำให้ damage เราแรงมากขึ้น หลังๆมาตัว magic ธรรมดาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆรีแล้วเจอ Magic Damage ก็เอา Magic Damage ไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าได้ตัวนี้จริงๆ หรือเป็นเลเวลที่สูงกว่าก็เอาไปตัวนี้ไปก็โอเคยังใช้ได้อยู่นะครับ กระเป๋าแมวก็ใช้เป็น beacon เหมือนกันครับเน้นไปทาง PVP นะครับ มาถึง status นะครับ status ก็เหมือนเดิมครับ เน้นไปที่ค่า INT แล้วก็ค่า DEX นะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าจะให้ดีเพื่อนๆเอา INT ไปสัก80 ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาลง DEX นะครับยาวๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ค่า point ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี่ผมลง DEX มาเยอะอยู่ ก่อนอันนี้คือลดไล่ผมอ่ะมันเกิน 1 วิไปอยู่ ก็เลยเอาค่า DEX มาช่วยเพื่อให้มันเหลือ 1.0 วิพอดีนะครับ skill ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ skill หลักๆที่เราใช้ก็จะมีแค่ gravitation field นะครับ หรือว่าสลับไปใช้ Meteor Storm บ้างในบางกรณีที่เราไปตีมอนธาตุดินนะครับ ก็ใช้ Meteor Storm ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่หลักๆก็คือจะมีแค่นี้ครับ gravitation field แล้วก็อัพในส่วนของเนี่ยครับ Mythical Amplification 10 แล้วก็ Element Perception อีก 10 นะครับ เพื่อการชนะธาตุเนี่ยจะเยอะมากขึ้นนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้ครับผม damage โดยรวมถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับการเปลี่ยนมาใช้คาถากะโหลกนะครับ จริงๆ พอๆกันกับคาถา Kronos เลยด้วยซ้ำเนี่ยประมาณ1.4 ล้านนะครับ Kronos ก็อยู่ประมาณ1.5 ล้านต่างกันประมาณแค่นิดหน่อยครับ บางที Kronos ก็อยู่ที่ประมาณ1.4 ล้านนิดๆด้วยถ้าไม่ติดตัว skill ของคาถานะครับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ผม test ตอนผมใส่คาถา Kronos นะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปไว้ให้ดูนะ เบากว่านี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าในส่วนของคาถากะโหลกมันมี skill cooldown ที่เร็วกว่า มันก็ทำให้วางไอตัวบอก gravitation เนี่ยได้เยอะกว่า มันก็เลยค่อนข้างให้ DPS เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าด้วยนะครับ 309,000 DPS ก็ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตตัวละครให้ดูกันว่าของที่สวมใส่ในณตอนนี้นะครับเลเวล80 นะจ๊ะใช้เซตอะไรบ้าง แล้วก็หลังจากที่กลับใจมาใช้คาถากะโหลกแล้วนะครับ ก็ชีวิตดีขึ้นนะครับ รู้สึกว่า skill เร็วขึ้นนะครับ เป็นตัวของเรามากขึ้นนะครับ ยังไงเพื่อนๆทุกคนสามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้ตามความต้องการแล้วก็ความชอบของเพื่อนๆทุกคนได้นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ยังไง คอมเมนต์มาบอก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ ผมลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ